อจิรัง วตยัง กาโย ปฐวิง อธิเสสติ ชุโธ อเปตวิญญาโณ นิรัตถัง วะ กริงครัง ไม่นานหนอ กายนี้จะนอนนิ่ง กายจะทิ้งตนลงแคร่นอนแผ่หรา บนกองซากกากดินถิ่นพสุธา ปราศวิญญาดุจท่อนไม้ไร้คนชม อนิจจา วต สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข อนิจจา สังขารไม่เที่ยงหนอ มีเกิดก่อพังยุบบุบสลาย ครั้นเกิดแล้วไม่จีรังพังทลาย การเข้าไปดับสังขารนั้นสุขจริง เจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย บนโลกอินเทอร์เน็ตทุกท่าน โอกาสต่อจากนี้ไปรายการธรรมะจากต่างแดน วัดโปรดเกศเชษฐาราม น้ำตกเน่งกรา ก็ขอเชิญญาติโยมเข้าสู่บรรยากาศของการพูดคุยธรรมะ พบปะญาติโยมบนโลกอินเทอร์เน็ตนะ ของคณะสงฆ์วัดโปรดเกศ โดยอาตมาพระมหาทองสมุทร ธรรมธโร พระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ 12 ซึ่งก็มาประกาศพระศาสนายังต่างประเทศเนี่ย 16 กว่าปีแล้วนะ 16 ปีแล้วญาติโยมนะ แป๊บเดียว 16 ปีแล้ว วันนี้เราก็ขึ้นมาในหัวข้อว่าตีแผ่ภัยภาคที่ 2 นะ เป็นหัวข้อที่อาตมาภาพคิดว่าน่าจะทันเหตุการณ์ทันยุคทันสมัยในช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราทราบก็คือเกิดโศกนาฏกรรมแผ่นดินไหวที่ประเทศตุรกีหรือตุรเกียนี่แหละนะ อ่านได้สองอย่าง ตุรเคีย ตุรเคียหรือตุรกีนี่แหละ เลบานอนนะ แล้วก็อะไรอีกอะ หลายประเทศในแถบนั้นแหละนะ โดนหางเลขกันไป โศกนาฏกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 จริงๆ แล้วเดือนนี้น่าจะเป็นเดือน